วันนี้เมนูอะไรครับ
วันนี้เมนูผัดเผ็ดกบใส่ใบยี่หร่านะครับ วันนี้ โดยสนับสนุน เครื่อง กบจาก กำนันจำนงสุริยวงศ์นะครับ วันนี้
อืมครับครับ
เป็นเครื่องครัวนะครับโดยที่
เป็นคนจับกบบ่
จับกบมานะครับใส่
จับกบก้านเมื่อคืนนี่ก้านเมื่อคืนนี่
การเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ขั้นตอนการ ทอดให้มันกรอบเนื้อนุ่ม เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ รสชาติจะ หอมกลมกล่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
หลังจากนั้นเรา พริกแกงนะครับพริกแกง พริกแกงนี่เราจากสมุนไพร นางนนงครับไม่ว่า
ครับ
จะเป็น ข่าตะไคร้
ข่าข่าตะไคร้เออ
พริกสด
ปลูกเองนะปลูกปลูกเองทั้งหมด
ปรุงเองทั้งหมดนะไม่ใช่ไม่
ปลูกเองทั้งหมดไม่ได้ ไม่ได้ ใส่สารเคมีเลย
ผัก ผักปลอดสารทั้งหมดปลูกเองกินเอง
ปลอดทั้งหมดเขือ
เหลือมะเขือเปราะอ่าอ่า
แข้งทุกอย่าง
โทรมา
นี่ครับเครื่องแกงอยู่นี่อ่าเขือพวง
พูดอะไรไปพูดครับ
อ่าเขือพวงแล้วก็ใบยี่หร่า
อืม
สดๆนะครับในนี้ไม่
อืม
ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีสารเคมี
ไม่มีสารไม่มีเออเออไม่มีสารเคมีเลย
นี่เครื่องเราทำเองครับ
อืม
เครื่องพริกแกง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณนวล
โขลกเอง ใหม่สด
อืม
อืม
สุดเลย
ไม่มีสารกันบูด
สุดยอดสุดยอด
พวกนี้เป็น ยาต้านมะเร็งทั้งนั้นนะครับ
โอ้โทรศัพท์มันถือมา
โขลกให้ละเอียดอ่า อย่างหนึ่ง
ค่ะพอพอพอเป็นงานไก่โทรศัพท์แล้ว
ย้ำอีกทีนึงให้ละเอียด
ไม่บ่รับไม่บ่รับ
เครื่องปรุงจะมีนะครับมีพริกสด กระเทียมข่าตะไคร้ ให้รสชาติมัน ดับกลิ่นคาวนะครับเพราะถ้าเรา โขลกให้ละเอียด
เนี่ยคนแขนอยู่นี่เนี่ยคนแขน
โอ้ได้หกบ่
หกกับหกค่ะหกแหน่มึงแหน่
จะคุกอย่าง
มันก็หกหนึ่งเท่านั้นตัวหยอดคอนแคนกับหนาแพเว่อยู่
อืม
อืม
เรียกคักเลย
ไม่เล็กก็เล็กดีป่ะ
มันก็เป็นคักเป็นแน่คอยจนถ่ายรูปเอา
ตอนนั้นรวนเครื่องแกงให้มันหอมนะ ปรับ
เอาเนื้อเนื้อเนื้อ
นี่
เนื้อ
รวนก่อนรวนเนื้อกบยังไม่ใส่รวนเครื่องแกงให้มัน
เนื้อกบยังไม่ใส่
คั่วให้มันกลิ่นหอมดับ
อืม
เข้ารสชาติ
โอ้สูตรนี้เส้น
เข้าเนี้ยอ่าแล้วก็เอา
เส้นส่งกิบส่งลายสูตรนี้
เอาเนี้ยกบที่เราทอดนะครับ
เออ
นี่
เอากบกบนี่
ใส่ลงไป อ่า
อืม
โคนนะครับ เบาๆนะฮะ
อืมหอมจริงๆเลย
หอมไหมครับ
หอมหอมหอม
หอมเลยเครื่องเคียง
ไฟมันร้อนๆนะ
ฟังไป
ตามรสชาติเราต้องการครับ สองช้อน อืมสามพอดี อืม กับตวง คั่วให้หอมกัน รสชาติจะ หอม
อ๋อสุดยอดสุดยอดหอม
อืม ครับ
หอมน้ำลายสอเลย
กิน
จานเล็กๆของ
น้องสาวสมัคร
ตาล
อัน
ใส่ตามที่เราต้องการครับรสตาลพอดี
ว่าเสียบอกอันนี้ไปหาปาร์ตี้
พอดีนะครับอย่าหวานมาก ใครชอบรสไหนก็ใส่เอา
ไปตู้ไว้ก่อน
เพราะว่าคนมา
หนึ่ง
มะเขือคือนานได้แล้วมะเขือเนี่ย
เดี๋ยวครับ เนื้อกบจะนี่ก่อนนะครับมะเขือสดๆนะครับเนี่ย
อืม
ปลอดสารเลยครับ
ปลูกเอง
อ่าปลูกเองนะครับ
กำนันปลูกเอง
สดจากไร่อ่าปลอดสาร
อยู่สวนครัวหลังบ้าน
ครับพืชผักสวนครัวนะ ลดต้นทุนนะครับเนี่ย อาหาร
มาที่มา
ไม่ได้กินกับข้าวข้าวสวยครับเพื่อให้มันมีน้ำ
มาทายคุกมาเด้อทีละเด้อ เดือนหน้ามันใช้บิ๊ก โอ้ภาษาจีน
อืม
โอ้ภาษาจีนนะภาษาจีน
เดี๋ยวเขาไปไหนยังไงไอ้ไหนยังไง
ต้นนี้นี่
ต้นผงชูรสอันนี้
ต้นผงชูรส
ว่าว่าไม่ต้นยังไง
ต้นนี่ยังนี่แทนผงชูรสเลยนี่
อันนี้ใช้
ใส่ต้มใส่ผัดใส่ทอด
อันนี้เป็น ตัวชูโรงนะครับเพื่อให้รสชาติ
สมุนไพรเลยนี่เขาเอาหมากมาใส่ได้หมากมาใส่น้ำเนี่ยเออ
หวานอร่อยอ่านี่ครับ
นี่ได้หมากหมากเออ
อืม
เออ
อืมพอจะ
แทนแทนผงชูรสดิต้นนี้มันแทนใส่ต้มใส่ก้อยใส่อะไร
โอ
คุณหมอเอ้ยอัน้นี้นะเสี่ยวขายไป
ได้หมดเออ
ใช่อ่าอันนี้แทน
ผงชูรสปันไหนเขาเอาอันนี้นะไปกินใส่
เพื่อรสชาติกลมกล่อมเรายังไม่ใส่ผงชูรสนะครับ แต่นี้แทนได้เลยรสชาติจะ หวาน พอดีกับ นะ พอน้ำออกมาครับรสชาติ หวานจากธรรมชาติอ่า มีครั้งหนึ่ง อืมอร่อยอร่อย นี่ใบยี่หร่าดับกลิ่นเป็นสมุนไพรไทยนะ
อืม เออ สมุนไพรสมุนไพรไทย
กีฬาเอามาต้นพักกีฬา
อืม
นี่สำคัญที่สุดครับถ้าผัด กบต้องตัวนี้แก้คาว
อืม อืม
รสชาติจะรสจัดจ้านนะครับหมอ
หอมยี่หร่ารสร้อนแรงอยู่นี่เนาะ
หอมใบยี่หร่ารสร้อนแรง นะฮะ แล้วไฟทยอย
มันมีสรรพคุณจังไดใบยี่หร่านี่ท่านกำนัน
เวลามันจะเหมือนเหมือนกับใบบุรพาแต่ว่ามันรสมันจะ
ท้องอืด เหมือนใบใบกะเพราเนี่ยนะเหมือนกัน
กะเพราแต่ว่ามันจะรสมันจะกลบของข้าวหมดเลย
เนี่ย
อืม
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อระบบขับถ่ายดีขึ้น
อืมท้องอืดท้องเฟ้อ อืม
กีฬามือน่ะไปงั้น
เป็นสมุนไพรไทยนะครับต้านมะเร็งนะครับตรงนี้เป็นสมุนไพรนะนะที่
การมันเกิดพอเซลเต้
ทยอยไปเลยครับ คนเบา
สรรพคุณอย่างอื่นมีไหมครับที่
ตัวนี้ถ้าเป็น มะเขือพวงเนี่ยต้าน โรค โรคหัวใจ
อืม
หัวใจมะเขือพวงเนี่ยนะ โรคหัวใจนะครับกินมะเขือพวงสรรพคุณ เขือเปราะ มะเขือนะ เปิดไฟหน่อย อ้าว ไก่แล้วไก่แล้วให้ใบยี่หร่า
โอ้เดี๋ยวมีว่าเอียน้หนูไปแล้วหนูก็มี
โอ ข้าว เฮ็ดไอ้แปรก็ยก Youtube ดิ
หนูก็คุยคั่วไปเรียบร้อยแพ็คในช่องพิษนั่น
โอ้โห การเผาผลาญพลังงานวันนี้เราวิ่ง
ตักใส่จานแล้วตักให้คุณหมอเพิ่น
ห้าดี เสร็จที่เทศบาลภูวงครับระยะทาง ห้ากิโลนะครับกำนันน้องก็วิ่ง กิโลนะ
โอ้ย ได้
ห้ากิโลเหมือนกันเนาะ
หากิโล
เออ
โอ้โห
ได้
วันนี้เผาผลาญพลังงานแล้วก็เติมเข้าไป
สองโลครึ่งสองโลครึ่ง
อ่ะใส่อ่ะ
เมนูเด็ดวันนี้
สองโลครึ่งสองโลครึ่งผมนี่
กำนันอะไรขอรับเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับ
สุภาพต้อนรับ
นักวิ่ง นะครับ
หัวประธานต้อนรับประธาน
เออ
ผู้จัดงาน
ครับ
เออ
ก็
กิน
นาย
อืม
กำนันจำนงครับ
ครับแม่นคือ
เป็น กุ๊กวันนี้เชฟ
แม่นแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ
อย่าลองสื่อเด้อหกหนึ่ง
ข้าวสวยร้อน
เรียกว่าต้มซั่วหนู
ขอบคุณท่านกำนันนงครับวันนี้ที่เป็นเจ้าภาพ
กันเองหรอกค่ะคุณหมอ
อืม เรียกว่าสิต้มต้ม
ๆอื ม
เอ้า
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงครับ
ยอดยอด
สุดยอดบอกว่าชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
อืมไม่รับอ่ะ อืม
สองสามครั้งแล้วผัดเผ็ดกบนี่
อืม มาตรฐานเหมือนเดิม ไง
อืมอร่อยเลยอร่อยเลย
ได้อืม
รสชาติบ่เปลี่ยนกีฬารสชาติบ่เปลี่ยนเลย
อื ม อืม
เด็กการเด็กการ
อืมรสชาติ
อืม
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 ได้ได้
อืม
นะพอละเดี๋ยวจะกินแล้วครับตอนนี้
โอเคโอเค
อืม
ชิมฝีมือ ผัดเผ็ดกบของท่านกีฬาอำเภอนะครับผัด
อืม
กบของท่านกำนันจำนง
อืม
อืม
สุริยวงศ์นะครับตำบลภูวง
โอ้ครับ
เหงื่อแตกเลย
ครับอืม